<laughs> อยู่ในโหมดลดน้ำหนัก ลดน้ำหนัก โยโย่ เอปูใบ้ ปูใบ้ เขาเรียกปูใบ้นะคะ ส่วนมากเขาจะเอาก้ามมาขายกัน ส่วนลำตัวเขาไม่กิน เพราะว่าเนื้อมันน้อยอ่ะ จะลองแกะดู นี่ตัวใหญ่ อันนี้ได้มาโลละ 120 บาท เป็นปูราคาถูก ถูกมากๆ บางตัวก็มีไข่นะ โอ้ ทำไมเปิดยากจัง จะเปิดยาก แกะยาก เอาก้าวก่อน เนื้อแน่นมาก เนื้อก็จะหวานแน่น แน่นมาก มีตัวผู้นะ มีมันด้วย มันนิดนิด ช้อนอยู่ไหนหมด ถุงใส่ก่อน นี่ อันนี้มันเนาะ มัน ไม่อ้วนหรอก นะ โอเคนะ อร่อย โหถ้ามีข้าวนะ เราลดน้ำหนักไง ข้าวกินน้อยกินขนมปัง อร่อย หวานมัน ส่วนอันนี้กล้าม เดี๋ยวลองดูซิ แต่กล้ามมันแข็งมากเลยนะทุกคน นี่ไง หวาน หวานแบบแน่นๆนะเนื้อมันแน่นมาก แน่นจริงๆ คุ้ม 120 นี่เอามา2 โล ทำไมไม่ซูมปูมาซูมฉันทำไม โอ้ย ซูมอันนี้สิ เนี่ย เห็นไหมมันแน่นเห็นไหม อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวลองเคาะตรงนี้ดู อุ๊ย แกะสวยไหมอะ แกะไม่สวยอ่ะเนื้อมันแน่นจนติดอันเนี้ย ติดเปลือกอ่ะ เนี่ย โอ้ยแมงวี เนี่ย ตอนซื้อมาคือกลิ่นปูเนี้ยมันคาวมากนะทุกคน คือแบบคาวสุดๆอ่ะแต่ว่าเวลาต้มมาโคตรหอมหวานเลย โหไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องหมายถึงว่ามันแกะไม่เป็นอ่ะมันแกะแบบติด อร่อย เนื้อมันแน่นมาก กล้ามโคตรแน่นอ่ะเนี่ย ส่วนตัวมันก็ ไม่ค่อยมีเนื้อ น้อยอ่ะ เนื้อมันนิดเดียวเอง ตัวเป็นตัวแบบนี้ แบบนี้ ไปแล้วพอแล้ว เดี๋ยวนะ มันมีตัวเมียอยู่แต่ไม่รู้มีไข่ไหม เดี๋ยวลองเปิดดูเมียแบบเนี้ย หรือไม่มีไม่รู้นะ ลองดูสิ อุ้ยมีไข่ ทุกคนมันมีไข่ นี่ มันมีไข่หน่อยนึง นี่ไข่มัน มันมากเดี๋ยวนะ เหมือนจะมีตัวเมียอีก ดูก่อน ตัวนี้ตัวเมียแต่ตัวเล็ก มีไหม ไม่มีไข่ หมดแล้วมั้ง หมดแล้ว ขออนุญาตกินก่อนบ๊ายบาย